เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมโนซากิกันอีกเช่นเคยเนี่ยและในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พี่รวมคลิปหนึ่งหนึ่งกับสาวนะครับทุกคน อี พี ที่ห้าแล้วนะจ๊ะจะมีสาวๆแบบไหนกันบ้างไปดูกันครับ
พี่คะหนูขอหนึ่งหนึ่งกับพี่สักเกมได้ไหมคะอยากลองดูเผื่อหนูชนะค่ะ
โอ้โหน้องพี่ไม่แพ้ง่ายๆหรอกนะครับถ้าพี่ไม่เจอเม็ดส้มอะไรงี้
ถ้าพี่ชนะจะส่งรูปแบบที่พี่ชอบให้ดูเลยค่ะ
เฮ้ยโอ้โหน้องเอาแบบนั้นเลยเหรอก็ต้องแบบเบิ่มๆไปเลยนะเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนที่พี่ถามเนี่ยพี่ตักเบิ่มก็ดูนะครับน้องๆแล้วว่าแต่หนูจะหนึ่งหนึ่งตัวอะไรดีเหรอครับ
คลิกซี่ค่ะห้าตัวจบนะคะพี่
เอ้ยเดี๋ยวทุกคนพี่มีอะไรจะบอก
โอ้โหมาทรงนี้ขายของชัวร์เลย
เอ้ยอย่ามาตามมาดูดีไปไหนเลยนะ และนี่ก็คือสายแปลงหูฟังเกมเมอร์ไอบิส
ให้ผมจะได้ดูสาวตอนไหนอะพี่
เฮ้ยน้องใจเย็นดิแป๊บนึงพอเราแกะกล่องต่อสายก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเอาเราได้เวลาเสียบตูดโทรศัพท์พอเสียบเรียบร้อยก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นแบบนี้เลยนะครับทุกคนและพี่บอกเลยว่าคุณภาพเสียงนี่ไม่มี delay ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ใครที่อยากได้อยู่ในตะกร้าสีเหลืองนะครับเฮ้ยคลิกซี่ด้วยโอ้โหพี่บอกเลยน้องเนี่ยหมดสิทธิ์ชนะพี่แล้วนะครับผมเพราะว่าพี่เนี่ยคลิกซี่เม็ดลุงเลยนะครับน้องอ่าโอ้โหไรโลคลิกซี่น้องก็ยังไม่ตันด้วยนะครับทุกคน
และแน่นอนครับเพื่อนแบบมันก็ต้องเป็นของพี่อยู่แล้วนะครับน้อง
แต่ตัวที่สองเอายกโดนแบบนี้บอกเลยว่าขีดนะครับน้อง
ไอ้หนูจะหนีพี่ไปไหนเอายกโดนแบบนี้บอกเลยว่ารอดยากนะครับอ๋อ
flicker ไปแล้วนะ
ไม่มี flicker แล้วใช่ไหมบอกเลยว่าจังหวะนี้เรียบร้อย
ไหลตัวที่สี่ปา skill ไปเอาโดนด้วยนะครับผมจังหวะนี้เอาน้อง
ครึ่งหลอดแล้วนะเรียบร้อยอะ
ตัวสุดท้ายน้องอย่าเผลอนะครับผมจังหวะนี้แล้วน้อง
จะเกิดบ่อนะฮะ
เอาละไหนๆก็ครบห้าตัวแล้วพี่ก็ขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันนะตามสัญญาที่ให้ไว้ตอนต้นคลิปนะครับน้องโอ้โอ้ my god แฮชแท็กมาครับโนซากินะเพื่อคนดู
หนูอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ค่ะ
ก็ได้อยู่หรอกนะแต่ถ้าหนูแพ้พี่ล่ะครับ
หนูจะเต้นทั้งเลยค่ะ
เฮ้ยน้องมันมีอีโมจิแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันล่ะนะครับเนี่ย
อันเล่นห้าตัวจบนะคะ
และเราก็เป็นคนที่สงสัยซะด้วยดิคนดูก็สงสัยเหมือนพี่กันใช่ไหมล่ะแต่ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนี่พี่น่าจะเป็นโคนมให้ทุกคนเองเฮ้ยโคนม what the fuck เอาโลอันเลยเริ่มต้นแบบนี้บอกเลยว่าโดนพี่แน่ๆแล้วเปิดมาตัวแรกสตาร์เบิร์สตีมจังหวะนี้โอ้โหแล้วไม่ตายด้วยจังหวะนี้เอาคิวพี่ไปกินเดี๋ยวตัวที่สองอากิโตะต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้
ต้องเร็วกว่านี้เรียบร้อย
และตัวที่สามก็ตามมาแบบติดๆนะทุกคนบาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบและจังหวะนี้ใครหันหลังก่อนโดนเกเฮ้ยไม่ใช่และตัวสุดท้ายเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมจังหวะนี้พี่บอกเลยพี่จะใส่ทุกกระบวนท่าที่มีนะครับผมบอกเลยว่าน้องเนี่ยกด ulti ไม่ทันแน่นอนนะเอาล่ะไหนๆก็ครบมาตัวแล้วพี่ขอขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันนะตามสัญญาที่น้องให้ไว้นะครับ
ขอบิดนะคะฮ่าฮ่า
ไอ้น้องใจเย็นกันมาก่อนโอ้โหน้องน่าอร่อยเกินไปไหมเอ้ยหมายถึงไอ้นมที่น้องกินอ่ะน่าอร่อยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปน้องกันเลยดีกว่านะครับทุกคน
เขาบอกผมลองไม่ต้องขี่วางไม่เลยละกันมันถึงเวลาโชว์สเต็ปเด้ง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 
ไอ้คนดูน้องกินนมรสชาติอะไรถ้าตอบไม่ถูกนะพี่รู้นะว่าคนดูดูอะไรกัน
หนูอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ได้ไหมคะถ้าแพ้เดี๋ยวหนูส่งคลิปเด็ดๆของหนูให้พี่ดูเลยค่ะคลิปเด็ดๆของหนูให้พี่ดูเลยค่ะ
เฮ้ยจะเด็ดขนาดไหนกันเชียวเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนพี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะที่พี่ทำเนี่ยพี่ทำเพื่อคนดูนะครับน้องๆ แล้วหนูจะหนึ่งหนึ่งตัวอะไรดีครับ
พี่เลียน่าค่ะหนูเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ
แล้วห้าตัวหรือว่าจบได้จบเลยครับ
ห้าตัวจบค่ะพี่
แต่ไอพวกคนที่บอกว่าเล่นไม่เป็นนี่มันโหดทุกคนกันเลยนะเอาจริงว่าแต่ยังไงก็เถอะพี่ว่าพี่โหดกว่าอยู่แล้วครับน้องๆเฮ้ยหรือว่าน้องเล่นไม่เป็นจริงๆว่าโล่ยังไม่ตันเลยเปิดมาตัวแรกเล่นทายาโชว์น้องหน่อยฮะจังหวะนี้บอกเลยว่าเอาคาป้อมนะครับผมเหมือนเป๊กๆแล้วเฮือกพี่ว่าพี่โหดกว่าอยู่แล้วครับน้องๆเป๊กๆแล้วเฮือกโดน first blood เฮ้ยเหมือนน้องคนนี้จะโหดของแท้ฮะแต่จังหวะนี้พี่บอกแล้วว่าพี่เนี่ยจะไม่ยอมแพ้น้องหรอกนะครับผมปล่อยวันเกนกี่ไปเออเฮือกตายคู่ฮะและช็อตนี้เหมือนเราจะสู้น้องเขาไม่ได้เลยนะครับผมโอ้โหเลือดเรา low มากเลยทำตัวน่ากินไว้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้หิวพี่เปล่าน้องหิวพี่เปล่าเจอบอลเกนกี่พี่หน่อยฮะช็อตนี้เจอ flicker โยพี่หน่อยฮะตบคาป้อมนะครับผมจังหวะนี้พี่บอกเลยว่าน้องเนี่ยเตรียมส่งคลิปเด็ดๆของน้องมาได้เลยนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยคาป้อมแต่เราก็ตายและตัวสุดท้ายบอกเลยว่าเล่นทีเผลอน้องนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าน้องไม่ได้สวนพี่แน่นอนนะขอโทษนะพี่ก็ไม่ได้อยากรังแกน้องเท่าไหร่หรอกแต่คนดูเขาอยากดูคลิปเด็ดๆของน้องอ่ะเอาละตามสัญญาที่น้องให้ไว้นะครับ
หนูเบียดได้ไหมคะ
เอาเฮ้ยน้องโอ้โหกว่าพี่จะชนะมาได้อย่าเพิ่งเบียดพี่น้องเอาเฮ้ยโอ้โหแบบเบิ้มๆแล้วนะเจอขนาดนี้นะพี่แกไม่ดูคนเดียวดีกว่าไอ้หยอกเล่นเดี๋ยวเราไปดูคลิปน้องกันเลยดีกว่านะครับผม หกเชียบ
น้องคะหนึ่งหนึ่งกันไหมคะ
เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมโดนเรียกว่าน้องวะ
A few moments later.
โอเคไปส่องโปรไฟล์ไปแล้วเราเป็นน้องฮะแล้วถ้าพี่แพ้ผมล่ะครับ
ถ้าพี่แพ้เดี๋ยวพี่เต้น twerk ให้ดูค่ะ
เอ๊ะ twerk อะไรวะต้องเป็นของดีแน่ๆเลยแล้วว่าแต่พี่จะหนึ่งหนึ่งตัวอะไรดีครับ
มากังก้าค่ะตัวนะคะ
โอ้โหนานๆทีจะเห็นคนท้าที่ไม่ใช่คิกซี่นะแล้วว่าแต่มากังก้ามันเล่นยังไงล่ะครับเนี่ยโอ้โหแล้วโลพี่แกตันด้วยแล้วเอา spell หัวร้อนมาด้วยฮะเปิดมาตัวแรกบอกเลยว่าโคตรสูสีฮะแล้วเราได้ first blood นะครับแต่ติดพิษตายเหมือนเดิมฮะตัวที่สองบอกเลยว่าพี่คนนี้เล่นโหดจริงๆเออกูตายแต่ผมไม่ยอมตายคนเดียวหรอกนะครับพี่ผมจะบอกไว้ให้จังหวะนี้เหมือนเราจะตายแต่เรามี ulti ฮะจังหวะนี้เราจะสวนนะและตัวที่สี่ก็ตามมาแบบติดๆแล้วจังหวะนี้ตัวที่เรากำลังจะตายฮะแต่เรามี ulti นะครับผมจังหวะนี้บอกแล้วว่าดูเลือดสวนนะครับผมจะบอกแล้วว่าผมเนี่ยไม่ยอมตายแน่นอนนะเอาละครบห้าตัวแล้วก็ขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันนะ ตามสัญญาที่พี่ให้ไว้นะครับโอ้ยนี่ไงพี่แกส่งมาแล้วนะครับไหนขออนุญาตดูหน่อยสิ
I got this girl, she don't go to school. I got this girl, she don't go to work because she twerk, cause she twerk, cause she twerk, twerk, I twerk, turn up, bitch. I got
โอ้โหเกินคำบรรยายครับทุกคน
ตัวอย่างหนึ่งหนึ่งกับพี่ค่ะถ้าพี่ชนะเดี๋ยวหนูจะส่งคลิปหนูเต้นให้พี่ดูเลยค่ะ
โอ้โหมีเหรอระดับโนซากิจะพลาดนะครับน้องๆเนี่ยอันที่จริงพี่ก็ไม่ได้อยากดูเท่าไหร่หรอกนะแต่พี่รู้ว่าคนดูอยากดูกันอะแล้วว่าแต่น้องจะหนึ่งหนึ่งตัวอะไรดีครับ
แวนค่ะจบได้จบเลยนะคะ
แวนอย่างนั้นเหรอได้เลยขอมาพี่จัดให้ครับน้องพี่อะแวนโนหนึ่งนะครับน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมแวนน้องมันหน้าตาแปลกๆวะน้องน้ำมันเทลนะเฮ้ยแต่ก็อย่างที่บอกครับพี่แวนโนหนึ่งอยู่แล้วอะถึงน้องจะเอาเทลมาน้องก็สู้พี่ไม่ได้หรอกนะครับน้องแต่น้องเขาบอกว่าจบได้จบเลยใช่ไหมแบบนี้ตุ๋ยบ้านนะน้องไม่ต้องออกมากันหรอกเชื่อพี่นะน้องถึงน้องจะพยายามไปมันก็ไร้ค่าเพราะว่าคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายามนะครับน้อง <laughs> เจ็บจี๊ดที่ขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันนะ เอาล่ะตามสัญญาที่น้องให้ไว้ได้ครับคลิปเต้นแต่จะส่งมาขนาดนี้นะพี่เก็บไว้ดูคนเดียวดีกว่า ไอ้หยอกเลยพี่ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต้นกันเลยดีกว่านะครับ นั่นนี่ก็ดูชอบกันนะดิ
พี่คะหนูอยากลองหนึ่งหนึ่งกับพี่ได้ไหมคะ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่หรอกนะแต่ถ้าน้องแพ้พี่ล่ะครับ
เดี๋ยวหนูให้ดูหนุ่มนมฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊ะมันคืออะไรนะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
เฮ้ยพี่จะมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยอะไรกันพี่ก็ไม่รู้จริงๆนี่นะเออแล้วว่าแต่น้องจะหนึ่งตัวอะไรดีครับ
แฟนก็ได้ค่ะหนูเล่นไม่เป็นนะคะ
อุ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่อ่อนให้นะไปถึงชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับน้องถ้าตัวเหลือจบได้จบเลยครับ
ห้าตัวค่ะพี่
ถึงจะเป็นผู้หญิงพี่ก็ไม่อ่อนให้หรอกนะครับเพื่อนหนุ่มนุ่ม <laughs> โอ้โหแล้วแวนโลน้องตันด้วยนะประเด็นพี่ก็ไม่เคยหวั่นหรอกนะครับน้องจะยืนวัดกับพี่ต้นเกมอย่างนั้นเหรอพี่โอ้โห flicker หนีเลยเหรอแต่รอบนี้น้องไม่มี flicker ที่จะหนีแล้วนะครับผมจังหวะนี้พี่บอกเลยฮะคนที่จะได้ first blood เนี่ยมันก็คือพี่นะครับน้องไอ้ช็อตนี้ฮะน้องจะใส่สุดกับพี่เหรอพี่บอกเลยว่ามันเร็วเป็นล้านปีนะครับน้องพี่บอกเลยฮะฝีมือแล้วเนี่ยมันคนละระดับกันแล้วนะครับผมจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยอะและแน่นอนครับที่พี่ทำเนี่ยพี่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับน้องๆพี่ทำเพื่อคนดูนะฮะนี่เขาเรียกว่าพลังแห่งการทำเพื่อคนดูตัวสุดท้ายฮะพี่บอกเลยว่า item พี่เนี่ยมันทำน้องจัดๆเลยนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าสู้พี่อะไรก็ยากหน่อยนะฮะโอเคครบห้าตัวแล้วพี่ก็ขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันนะครับ เอาละตามสัญญาที่น้องให้ไว้นะครับเฮ้ยน้องจะส่งอะไรมาให้ดูนะพี่ไม่รู้เลยจริงๆเฮ้ยนี่ไงน้องส่งมาแล้วทุกคนเอาล่ะพี่ว่าพี่เก็บไว้ดูคนเดียวดีกว่านะฮะ
แป๊บนะคะพี่
ไอหยอกเล่นเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน อือหือแบบเบิ่มๆน่ะ
หนูขอหนึ่งหนึ่งได้ไหมคะแต่ถ้าหนูแพ้หนูจะเต้นเพลงเมลอนให้พี่ดูเลยค่ะ
เฮ้ยแล้วจะบิดพี่ปะเนี่ย
ไม่บิดแน่นอนค่ะ
เฮ้ยจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ดูสาวๆเต้นเพลงเมลอนนานแล้วนะเนี่ยเออแล้วว่าแต่น้องจะเล่นหนึ่งตัวอะไรดีครับ
อ้อยค่ะห้าตัวจบนะคะพี่
อันที่จริงพี่ก็ไม่อยากทำร้ายน้องเท่าไหร่หรอกนะครับแต่คนดูก็อยากดูน้องเต้นกันอะ
เฮ้ยพี่ไหนบอกเมื่อกี้อยากดูเอง
เฮ้ยฟังผิดคนแล้วไปฟังใครมาเนี่ยโอ้โหแล้วโล่ยังไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับพี่บอกเลยแต่ฝีมือพี่เนี่ยห่างน้องแน่นอนครับเมลอนเมลอนเมลอนน้องจะหนีพี่ไปไหนบอกเลย first blood พี่ขอนะน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เป็นซาตานโหนมาหาน้องแล้วจ้ะไปมาทำไมดูเหมือนตัวเองจะเป็นลิงไปเลยวะ
อ่อนให้หน่อยนะคะพี่
ถ้าจะให้พี่อ่อนให้มันก็ได้อยู่หรอกนะแต่เอาไว้ชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับน้องและช็อตหนีน้องสิหนีไอ้ไปใส่ไอ้บอกเลยว่าไอ้ที่ตามชุดอยู่แล้วครับผมเต้นปอมไอ้กับพยานนะจังหวะนี้เอา เอ็กซ์ คิว ไอไปกินโอ้ยโอ้ยพี่โหนมาหาน้องแล้วจ้าเอ้ยโอ้โหโหนมาพร้อมกันด้วยแบบนี้ใจตรงกันนะเนี่ยแบบนี้ต้องให้รางวัลลงไปคุยกับรากมะม่วงซะเถอะน้องเอาครบห้าตัวแล้วเหรอเนี่ยพี่ขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันนะ
โอ้ย
<coughs> ตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับน้อง
สักครู่นะคะหนูคอยทายก่อนค่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมน้องตัวเล็กแปลกๆวะเนี่ยอะไรไหนน้องก็ส่งมาแล้วพี่ขออนุญาตกดดูก่อนแล้วกัน อือหืออันนี้มัน เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เลย
พี่สนใจหนึ่งหนึ่งฮะ ถ้าพี่ชนะหนูเดี๋ยวหนูจะหน้าขาวเลย
หน้าขาวจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอเคได้เลยแล้วน้องจะได้หนึ่งตัวอะไรครับ
เทลค่ะห้าตัวจบนะคะ
เอาล่ะรู้สึกว่าวันนี้อยากเห็นเด็กหน้าขาวอะโอ้โหแล้วโลเทลยังไม่ตันนะฮะบอกเลยว่าโดนพี่แน่นอนครับจังหวะนี้เปิดมาตัวแรกฮะน้องจะหนีพี่ไปไหนเอา flicker flicker โยกเหรอ flicker โยกเหรอแล้วเรียบร้อยฮะแล้วพี่ไปตายด้วยไงตัวที่สองฮะบอกเลยว่าน้องเก็บได้โอ้โหโดน ulti น้องครับผมจังหวะนี้ยอมได้ยังไง ulti สวนไปฮะจังหวะนี้บอกเลยว่าใส่ทุก skill ที่มีนะครับผมและพี่บอกเลยจะ kill พี่ก็ยากหน่อยนะครับน้องและตัวที่สามมา ulti โอ้ย ulti ว่าวนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เราบอกเลยว่ายิงฟรีเรียบร้อยและตัวที่สี่ฮะบอกเลยว่าอยู่พุ่มหากินน้องยาวหน้าไม่ใช่พุ่มนะครับน้องจังหวะนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยอะและตัวที่ห้าฮะเหมือนน้องจะระแวงพุ่มนี้อยู่นะครับผมแต่พี่บอกเลยว่ามันสายเกินไปแล้วที่น้องจะวิ่งถอยหลังน้องหันกลับมาสวนมาน้องหันกลับมาสวนมันเป็นยังไงฮะจะพี่บอกเลยว่าพี่ยังรอดอยู่นะจังหวะนี้เอาล่ะครบห้าตัวพี่ก็ขออนุญาตจบเกมเลยนะครับน้อง ตามสัญญานะครับ
เคเลยค่ะ
อือหือไม่ใช่หน้าขาวนะแชทขาวจั่วเลย
Bilang kau paling manis, bilang kau paling manis. Bilang kau paling manis, aduh mama eh. Salah tinggal saja kau manis eh. Salah tinggal.